อ่ะมีความสุขกันทุกคน ดีๆนะพระเราชีเราพิจารณา ปฏิสังขาโยอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง คำว่าปฏิสังขาโยคือพิจารณา อาหารที่เราจะขบจะฉัน กายของเราหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก ใจเกิดความอยาก ใจต้องการสิ่งโน้นสิ่งนี้เราก็พยายามหยุดพยายามดับ แล้วก็พิจารณาเอามาด้วยสติด้วยปัญญาเพื่อยังความหิวคลายความหิว ไม่ใช่ว่าเอาด้วยความอยากที่เกิดจากตัวใจ ต้องพิจารณาทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ความปกติของใจเป็นอย่างไร อาการของใจการเกิดของใจการเกิดของความคิดมีกันทุกคน จะมีมากมีน้อยก็มีกันทุกคน ไงตัวเล็กน่ารักจังนะได้ทำบุญแต่น้อยๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวลงตาหาพาก่อนนะ อ่า ทำบุญแต่น้อยๆโน่ โตขึ้นมา มาบวชชีกับยายชีเด้อ หัดทำขนมให้เป็นให้เก่งแล้วไปเปิดร้านขายขนม แต่ละวันแต่ละวันเราพยายามยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นให้เต็มเปี่ยม ใกล้งานกฐิน ประมาณวันที่หนึ่งเหลืออีก สิบกว่าวัน เหลืออีกประมาณ สิบ กว่าวันเล็กน้อย ใครมีผลหมากรากไม้ก็มาร่วมกันใครมีกล้วยมีอ้อยก็มารวมกันวันก่อนงานกฐิน จะได้มีความสมบูรณ์ มาร่วม ทำกองกฐินร่วมกันสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ เดี๋ยวนี้เจาะเสาเข็มเท ได้หลุมหนึ่ง ลึกประมาณเท่าไหร่นะสิบหกเมตร ถึงเจอหินถึงได้หินลึกสิบหกเมตรเจาะลงไป คงจะได้วันละต้น วันละต้นหรืออาจจะสองสามวัน สองวันต่อสามต้นต่อไป เพิ่งเทได้ต้นเดียวเจาะสองวันวันที่สามถึงได้เท เห็นว่าวันนี้จะเทช่วงบ่ายอีก หนึ่งต้น ได้เครื่องจักรใหญ่ ทำฐานใหญ่เสาใหญ่ ไม่อย่างนั้นก็ มหาเจดีย์ใหญ่ ในวันข้างหน้าจะไม่แข็งแรง ทำเอาไว้ให้ยั่งยืนนานหลายร้อยหลายพันปี เจ้าคุณมาเกิดใหม่ก็เจดีย์ก็ยังอยู่มาดูแลต่อ พอยังเกิดต้องเกิดมาสร้างสารต่อให้จบ ทุกคนก็ช่วยกันพระเราชีเราก็ช่วยกัน ช่วยกันไปตกแต่งพญานาคกัน พญานาคก็ใกล้จะเป็นตัวแล้วแหละหัวก็ใกล้จะเป็นหัวแล้วแหละ กะว่าไอ้โครงร่างสร้างก็คงจะเสร็จก่อนงานกฐินอยู่หรอก ส่วนประดับประดาติดเกล็ดติดอะไรโน่นเกล็ดอีกสักเดือนสองเดือนเผาเสร็จ ทางเชียงใหม่ลำปาง ให้เผาเกล็ดหยกเกล็ดเคลือบ กันกับไอ้ที่ สวนธรรมจักร จะได้สวยๆงามๆตัวโตเบิ่ม พญานาคตัวใหญ่ชื่อนิดกันหน่อย พญานาคนิดหน่อย คอยเฝ้ามหาเจดีย์ให้ท่านเจ้า ช่วยกันทำวันนี้ก็ช่วยกันไปปะไปปะปูนไปปะปูนปะข้างใน ข้างในด้วยข้างนอกด้วย จะได้สวยได้งามคอยตกแต่งตรงไหนไม่สวยก็ช่วยกัน ใครไปใครมาก็บอกว่าสวย มีความสุขน้ำก็เต็มบ่อ ส่วนหนึ่งก็ย้ายน้ำพุฝั่งตะวันออกมาให้ตรงกันข้ามกับสะพาน มหาสติ ต่อไปสะพานมหาสติก็จะได้ทำ ลางร้านต้นไม้ดอกไม้ให้ปกคลุม ต้นไม้หอมเดินข้ามสะพานก็จะมีแต่ความหอม ทำให้สวยให้งาม ต้นไม้ก็ช่วยกันดูแลต้น ชมพูพันทิพย์ต้น หางนกยูงต้นกัลปะพฤกษ์ถ้าโตขึ้นไปในสารกันใบร่วงเนี่ยมีแต่ดอก เท่ากำปั้นต้นชมพูพันทิพย์ จะเป็นสวน ประวัติศาสตร์ ของจังหวัดขอนแก่น ของหมู่บ้านของตำบลเป็นแหล่งบุญของทุกคน พวกเรามีโอกาสมาช่วยกันดูแลมาช่วยกันจัดมาช่วยกันทำไม่เกินห้าปีมองเห็นผลตั้งแต่สวนมะลิวัลย์ ตั้งแต่ก่อนช่วงที่โยมจะมอบถวายให้ ก็ยังเป็นฝุ่นคุ้งกระจายเดี๋ยวนี้เป็นลมเงาแสงแดดชอบจนกระทั่งแสงแดดส่องไม่ถึงเลย ตาหน้าต้นกระประพฤกษ์ออกดอกก็ออกดอกเต็มต้น สวยงาม เดินเข้าไปกลางคืนเย็นๆตอน ห้าหกโมงเย็นหอมชมนาฏตอนเช้าก็หอมชมนาฏหอม จำปีหอมกาละเวก หอมกระดังงาหล่นไฟมีแต่ไม้ดอกไม้หอมไม้ประดับ ส่วน พืชผลละหมากหลากไม้พวกฟักพวกแขวงก็ลูกย้อยขึ้นมาเต็มสวน ให้แกะเต็มที่ก็เอาเด็ดมามาต้ม มาต้มมาแกงเลี้ยงช่างเลี้ยงโยม ใน ช่วงสร้างมหาเจดีย์ต้มน้ำฟัก ก็หวานหวานต้มน้ำผัก ทุกคนก็จะได้มีความสุขกัน เก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ไอ้ต้นไหนไอ้ลูกไหนโตๆก็เก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ก่อน เอาไว้ปลูกต่อ จะได้เกิดประโยชน์มากมาย มีอะไรก็ช่วยกันความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสวยความงาม จากปากครัวถึงจากปากทางถึงก้นครัวมองข้างบนมองข้างล่าง มองดูใจของตัวเราว่าอะไรเราขาดตกบกพร่องเราก็จะได้รีบแก้ไขใจของทุกคนนี่ปรารถนาอยากจะได้บุญ ความปรารถนาความเกิดนั้นใจก็ไม่นิ่ง แต่ก็ยังอยู่ในกองบุญอยู่ เราต้องพยายามให้ใจของเราคลายออกจากความคิด ก่อนที่เขาจะคลายได้สติปัญญาเราต้องสร้างขึ้นมาเข้าไปเห็นไปสังเกตไปวิเคราะห์ จนกว่าใจจะคลายออกตามดูรู้เห็นเหตุเห็นผลได้ ส่วนมากคิดก็รู้ทำก็รู้เพราะใจเป็นธาตุรู้ ความรู้ยังปกปิดตัวเขาเอาไว้อยู่ ก็ยังเกิดอยู่ เกิดก็ขอให้เกิดในกองบุญเอาไว้นะ พยายามมาไว้ให้มองเห็นหนทางเดิน ญาติโยมช่างก็พากันมากันเยอะ หน่วยงานทีมงาน แต่ละจุดต่างๆก็มาร่วมมือมาช่วยกันทำอันนู้นบ้างทำอันนี้บ้าง ทางลงน้ำตาล ลงกระดาษน้ำพองก็เสาร์อาทิตย์ก็มาช่วยกันทางลงปูน ทางระยองเนี่ยเห็นว่าอาทิตย์หน้าจะส่งมายี่สิบกว่าคนมาช่วยกัน ทางธานิน พวกเราทั้งพระทั้งชีทั้งโยมก็ช่วยกันอย่าไปงอมืองอเท้า อะไรพอช่วยกันได้เราก็ช่วยกัน เรามาอยู่ร่วมกันได้มาสร้างบุญร่วมกันถ้าไม่มีอานิสงส์ร่วมกันก็คงจะไม่ได้มาอยู่ร่วมกันแต่ก่อนก็ไม่มีใครอยากเข้ามาป่า สมัยสามสิบปีก่อน จับแขนดึง